Bomber Bomber
Bomb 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 bomber bomber bomber
Bomber Bomber
bomber man you know สีฟ้า
ฟ้าค่ะ
สีฟ้าโอ้สีฟ้า
เฮ้ย
เราเกียน
เฮ้ยเดินลงข้างล่างได้เดินมาข้างล่างได้ด้วย
Bomber
อัน
บอม
มันแหลก
นั้นแหลกแล้วมั้ง
อันนั้นแหละ
เอออันนั้นแหลกอันนั้นแหลก
อันนี้เดินลงมาข้างล่างได้จริง
โอ้โหชุดเหล็กทั้งหมดอดนะ
กดกล่องไม่ได้อะไรเลย
ใครได้ชุดเหล็ก
ไม่ได้ไม่ได้พี่มันมีคนแย่งไป
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
คุณนุ่มคุณนุ่มเดี๋ยวรอด้วยคุณนุ่ม
ไม่ได้เลยอะ
ไปเลยไปเลยไปเลยวิ่ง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 
วิ่งไปเลยไม่ต้องรอแล้ว
เอาได้ทีเอ้ได้ทีเอ้าเผลอวาง
มีใครตามมา
เอาไม่ผมไม่ได้เผลอ
แล้วนะพี่คิวคนแป๊บนึง
ไม่ได้เผื่อตั้งใจใช่ไหม
วิ่ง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 
ๆ
เออก่อน
วิ่งวิ่ง
ขึ้นบ้าน
นี่
อุ้ยไม่ก็ TNT
ช่วยไหมพี่
พี่ซีแม่งได้ดาบแล้วอ่ะ
เฮ้ย
โดนอะไรวะ
ไม่ตายเว้ยไม่ตายเว้ย
ไปเราไปเราไป นี่คอมเมนเซอร์ระวัง
เอ้ยมีคนมาช่วยหน่อย
ผมแยกออกมาหาของก่อนนะ
อย่านี่คือมันเตอร์อย่า โอ้ยดีผมเสียนี่คือมันเตอร์ใช่ไหม
เราคิวได้แล้วหนึ่งคน
มีขวานอยู่นะ
ดับหน่อยพี่
แต่ก็
เอ้า
ดับหน่อยพี่ซีดับหน่อยพี่ซี
แอปเปิลหายอย่างไรอันนี้ปัญหา
ดับหน่อยดับหน่อย
ดาบไม่มี
เรามีอาหารเยอะอยู่นะ
เออ
เรามีดาวเรามีดาบไม้เอาไหม
เรามีดาบไม้กับขวาน
เออ เอาเดียวดิ
ที่ไหนอ่ะอุ้ยพี่ซี เห็นกล่อง
เออขอดาบไหมเดี๋ยวแล้วขอดาบไหม
เอาชื่อไอเออะไร
เราจะไม่ยุ่งกับพี่ตีนะ
ฆ่ามัน
อยู่ไหนกัน
โอ้ย
ตอนนี้แยก
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ตอนนี้ย้ายแยกย้ายออกมาอยู่
เกลตันใครก็ไม่รู้ เฮ้ย
เฮ้ยหนีหนีหนี
เฮ้ยอย่าฆ่า skeleton พี่นะ
เฮ้ยเราพวกกัน
รู้ หนี skeleton อยู่ข้างหลังเห็นไหมน่ะ
พี่เกาะ
เห็นดิเห็น
ไม่เดียวเกาะ
อ๋อตอนนี้แยกย้ายอยู่คนเดียวแล้ว
ตายก็ตายตายตาย
แยกย้ายแยกย้าย
อ้าวไอ้นี่ไม่ซากกูจะเอา เดี๋ยวมึงโดน
นี่
โอ้ย
เอ้า
เดินมานี่
เล่นเล่นนั่นเล่น mod เยอะเกินไปเล่น
ไม่ได้ของเลย
mod ที่พี่กัชชาเล่นนะพี่สี
อะไรวะหมดอะไรวะ
โอ้โห
ขึ้นมาขึ้นมาทางบันไดเร็ว
mod ที่พี่กัชชาขึ้นเอ้ย mod ที่พี่กัชชารีวิวอยู่ตอนเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มอดอะไรวะ
ผมเล่นแล้วอ่ะ อุ้ยใครอ่ะ
ขึ้นมาขึ้น ขึ้นมาขึ้น
ชอบเหรอ
ใครอ่ะไม่ใช่พวกไม่ใช่อุ้ยพวก
มาขึ้นมา ใช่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 ใจเย็นใจเย็น
พวกกันใช่ไหมเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวคอมเมนเซอร์ตามมาเร็ว
ขึ้นมาเอ้ยมีคนอ่ะเอาเปล่า
ยัง
ใคร
เอาเปล่าเอาคน
เอ้ยเอาเราสี่อ่ะ
ลุ
เฮ้ยชุด
โหไม่มี
มแม่ง
มันดีด้วยฆ่า
ดาบเลย
เอา
มัน
เฮ้ยมิสเตอร์บัตเตอร์มิสเตอร์บัตเตอร์โดน
บ่
เฮ้ยมิสเตอร์บัตเตอร์จะเอาเว้ย
เฮ้ยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามา
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ได้ไหม
เอ้ยใครมีดาบผมขอหน่อยใครมีดาบขอหน่อย
โอ้พระเจ้า
อุ้ยมันเถื่อนด้วยมันเถื่อนด้วย
ผมไส้ไหลอยู่ตรงนี้
เฮ้ยขอพี่ขอ
โอ้
เอ้ยขอดาบ
พี่ขอ
หนูขอดาบ
เฮ้ยแม่งอึดว่ะ
โอ้ย เนี่ยเห็นศพ
ใช่พี่ตีโคตรอื่น
หนูขอดาบ
ลบ ระวังลบ
อย่าตีคอมมอนเตอร์ พี่ซี
พี่ซีเลือก skeleton มาด้วยเหรอ
ขออาวุธหน่อยพี่ซี
เลือกสาย skeleton มาอย่าระวัง
พี่ซี พี่ซีอาวุธหน่อยพี่ซี
อ๋อผม
ไม่
อาวุธหน่อย
เอาล่ะไป
หนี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 
อ้าว
มีอาวุธ มีแต่ขวานอันเดียวเนี่ยพี่อะ
เอ้ย
หนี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  skeleton
ขอหน่อยใครมีดาบ ใครมีดาบบ้าง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ไหนนี่เรื่องมา
ดาบ
ทำอย่างนี้
มันมีศพที่เขาตายอยู่มีดาบ
ตัดตัดหมาตัดหมาตัดหมาตัดเออ
ดาบหน่อย ดาบหน่อยดาบหน่อย
ไอ้หนีหนีหนี
ไปไหนกันหมดแล้วนะ
อันนี้นี่
บัตเตอร์หนี
มาช่วยเกาะไป
โดน skeleton ตีลมกระทืบอยู่เนี่ย
ช่วยด้วย
ฝรั่งงงเลยอะ
เอ้า
เออ
เออเอออย่าให้
หนีกันอยู่บนหลังคา
ตีตีคุณไว้ตีอย่าให้
หนีบนหลังค่ะ
นี่
โอ้โห
หนี skeleton พี่ซีอยู่
เฮ้ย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 เจอคนเจอคน
ใครเอาชุดทองบ้างใครเอาชุดทอง
ไปดีกว่า
เฮ้ยลงมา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 
เสื้อทองเสื้อทอง
ลงแล้ว
ลงไปแล้ว
มีคนพิมพ์ว่านู
ไปเลย
แอนออนู
เออ
ตัวพี่ซีแล้ว
เฮ้ยมาแล้วมาช่วยหน่อย
ช่วยยังไงอะพี่สเกลพี่ไล่ฆ่าคนอื่นอยู่
บวกแม่ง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 เออตาย
มีคนตายด้วยอ่ะ
เออ
ไอตายนี่แหละไม่ใช่ใครตาย
เฮ้ยขอดาบหินหน่อยดิเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ต้องห่วง
ดาบไม่มีเลย เออพี่
พี่เวล supply drop
พี่เบลเกาะพี่ซี
ค่ะ
เออพี่เวล
เกาะ
supply drop
พี่ซี
เกาะอะไร
เฮ้ยมีคนอยู่
supply drop ด้วย
supply drop ชุดเหล็กอะ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยไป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 
มีหมา
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วบวกเลย
มีหมาด้วยมีหมาด้วยสองคน
พี่มีคนนึงชุดเหล็กเหมือนกันเลย
อีกคนนึงมีชุดโซ่อีกคนนึงเป็นเหล็กมีหมาด้วย
นี่แต่ชุดไอ้คนที่สร้างอยู่มันดีนะพี่
เฮ้ยมีคนมาอีกคนนึงแล้วชุดทองแต่มันยังไม่ถึง
ไปพี่ซี
เออพี่
Oh my god
เยอะอยู่
มันเอา supply drop ไปมันเอา supply เอ้ยบวกกันแล้ว
มันยังไม่บวกมันยังไม่ได้เปิดเลยเฮ้ยมันบวกกันอยู่
เฮ้ย มีคนมาลัดเอา
เอ้าพี่
โอ
มีคนเข้าหลังมา
้บ้าน เขาฟ้าร้อง
โอ้โหน่าโอ้ลุมกันที่ supply drop มันลุมกันที่
ไหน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  ไหน
มันได้สบายดอกไปแล้ว
supply drop
ลงแล้ว
บ้านใครจะฝนตกบ้าง
พี่ยังอยู่อีกไกลเลยอ่ะ
บ้านเราหยุดไปเมื่อกี้เอง
เฮ้ยมาเลยรีบรีบรีบไปช่วยเร็วรีบมันยังน้อยอยู่เร็วไอ้คนที่นั่นเนี่ย
มันได้ supply drop กันแล้วอ่ะ มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วใครลงมาแล้วพี่สีบวกบวก
พี่ซีเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวผมช่วย
นั่นแหละบวกบวกบวกมา
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอแล้วเจอพี่ซีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหหมาเยอะหมาเยอะพี่ซีเดี๋ยวผมช่วย
พี่เร็วมันกินชุบเพชร นั่น กินศัตรู
มันกินซุปเห็ด
อะไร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 
บวกบวกบวก เหมือนดูมวยอ่ะ
เฮ้ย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 
เออใช่ใช่
เอามันให้ได้เอามันให้ได้มิสเตอร์บัตเตอร์มิสเตอร์บัตเตอร์เอามันให้ได้ไอ้เหี้ยนั่นบ่นอะไรไม่รู้เว้ย
เร็วเร็ววิ่ง วิ่งวิ่งเร็ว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 
วิ่งเร็ววิ่ง
ฝรั่งบ่น
โป่งโป่งโป่งเอื้อเอื้อเอื้อ
ลังบน
กระโดดพี่ซี
เออ
ลังบน
หมาหมูเอ้ยหนีหนีกันหนีกันหนีกัน
skeleton ใครเนี่ยพี่ซี
มา
skeleton
อย่าไล่อย่าไล่ฉัน
มีคอมพิวเตอร์เราจะไปตกปลาอยู่
เฮ้ยหนีหนีหนี
ถือเบ็ดมาเนี่ย
หาของพี่ซีพี่
หาที่หลบ skill
skeleton คืออะไรพี่ซี
พี่ซีขวานเอา
ฮะ
คือสาร skeleton เหรอสารธนูเหรอ
ขวานทุบขวานทุบ
ไม่
พี่ซีเอาขวานทุบ
มีคอมเพรสเซอร์
พี่เสือบอกของพี่พี่อันนี้ของ
อยู่ ตรงกลางอยู่ตรงกลางคนหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ซี
ใส่
เฮ้ย
เอาของนี่
ชุดเหล็ก
คิวดิ
ทั้งตัวเลยเหลือ
พี่ซี
เฮ้ย
เท้ารองเท้าโซ่
พี่ซีไม่เอาขวานด้วยเหรอ
รองเท้าโซ่สีบวก สีบวกมัน
โอ้ยมันเห็นว่ามันเห็นพี่
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน
เฮ้ย
เดี๋ยวกำลังไปกำลังไป
เฮ้ยมันเห็นพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
บัตเตอร์บัตเตอร์บัตเตอร์โอ้โหใครไม่รู้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เอาตายไหมเนี่ย
เดนแมทเลย
บัตเตอร์เป็นคนสุดท้ายเลย
เดนแมทเลย
พี่ตายไหม
เฮ้ย นี่อุ้ย
เฮ้ยค่
มิสเตอร์บอสเตอร์ deathmatch เลยเหรอ
อีกคน
นี่ใคร MisterZeroz ใช่ไหมใช่ มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
มีอีกคนนึงกำลังไปตรงกลางอ่ะ
เฮ้ยมึงลงมึงโดนตี
เดิน มาตรงกระไดพี่ตีมาตรงกำลังขึ้นไปตรง
นี่
โอ
กลางแล้วคนหนึ่ง้
ของมันกากของมันกากมีแค่ขวานไม้อันนึง ไอ้ขวานหินขวานหิน มันมาแล้วมันมาตรงกลางแล้วมันกำลังมาตรงกลางแล้ว
ไปแล้ว ตรงที่เดิมเลยพี่ซีตรงที่นั่นตรงที่พี่ซีมาฆ่าคนอ่ะ
ตรงที่ชุดเกาะเหล็กมามาแล้วมาแล้วมันมาแล้วบวก
มันตายเอื้อมันยืนให้ฆ่าเพราะมัน
บวก
เอ้ยระวังระวัง
เฮ้ย มาเอาเลยเอาเลย
บวกกันเลย
ฮะอะไรพี่ซี
เอาเลย
บวกเลยโอ้โหบัตเตอร์
ฆ่ากันเลย
เลยเหรอ
มา บัตเตอร์มาอย่างรอ
deathmatch เดี๋ยวดู deathmatch ก่อนหรือว่า
ไปเร็ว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 
โอ้
โอ้โห บัตเตอร์
อ้า
กำลังจะเริ่ม deathmatch เลยพี่ซี
มิสเตอร์ซีโร่
เดท
อีก4 วิเดทแมท
อีก 4 วิ deathmatch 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 โอเคขอบคุณน้องๆที่รับชมครับสวัสดีครับ
เด็ด